สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ EP ที่ 83 นะคะ 1 เซตจะมี 6 กระถางนะคะ ราคา 280 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 23 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 24 กรกฎานะคะ ปูจัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ เรามาดูเซตที่ 1 เนาะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นพันดาวนะคะ พันดาวเม็ดดาวมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นะคะ ไม้ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง 4 นะคะ พันดาวกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นดวงอัมพรนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ ดวงอัมพรนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้ง นี่นะคะ เทพสายรุ้งนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง นี่นะคะ กระถางที่ 5 แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ กระถางที่ 6 แม่จะเป็นโชคมงคลพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่ ใบกลมด่างนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เบอร์โทรปูสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าใคร add ไม่เป็นก็โทรมาสั่งซื้อจับจองได้เลยเนาะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 กระถางที่ 1 จะเป็นเทพหันษานะคะ เทพหันษาก็จะเป็นบอนกาบนะคะ เทพหันษานะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะอันนี้ป้ายฮาร์ปเลย มี 2 ต้นในกระถางนะคะ 2 ต้นในกระถางเนาะ มหาเศรษฐีนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นพรนับพันนะคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ หรือปูเรียกเขาในนามบอนกาบแดงนะคะ นี่นะคะ นี่ พรนับพัน กระถางที่ 4 แม่จะเป็นสิงหนคร พ่อจะเป็นทับทิมทองนะคะ จะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ กระถางที่ 4 กระถางที่ 5 แม่จะเป็นเวทมรกตพ่อจะเป็นทับทิมทารานะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 5 แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ กระถางที่6นี่นะคะ เซตที่2นะคะเซตที่2ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะก็จะได้มีเซตสำรองเซตที่3นะคะกระถางที่1จะเป็นเวทมรกตนะคะด่างมาอย่างนี้นะคะ ไซส์นี้ล้นกระถาง4ถ้าจะอัพกระถางก็คือแนะนำ8นะคะ นี่นะคะดูต้นแม่ได้เลยเนาะนี่นะคะเวทมรกตนะคะกระถางที่1กระถางที่2สบายนางฟ้านะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะสบายนางฟ้า นี่นะคะสบายนางฟ้า กระถางที่3จะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ อัปสรสวรรค์นะคะนี่ไซส์ประมาณนี้เนาะอัปสรสวรรค์นะคะกระถาง4นะคะ กระถางที่4แม่จะเป็นลูกไม้ชมพูพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะสีหวานๆเนาะ กระถางที่4กระถางที่5แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะ กระถางที่5กระถางที่6แม่จะเป็นเวทมรกตพ่อจะเป็นทับทิมทารานะคะ นี่ ด่างเปรอะชมพูมาแบบนี้เนาะ ล้นกระถางนะคะ เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะเซตที่4กระถางที่1จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ นี่นะคะจะเป็นป้ายประปรายแบบนี้นะคะ ล้นกระถางแล้วเนาะอัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลย นี่ มหาเศรษฐี กระถางที่2จะเป็นเทพพนมนะคะเทพพนมดูต้นแม่ได้เลยสวยมากโตมานะคะเป็นไม้กัดสีนะคะเทพพนม ใครพลาดเป็นเซตนี่คือเสียใจด้วยนะคะ <laughs> สวยมากจริงๆ กระถางที่3จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเขาจะด่างกาบนะคะนี่เทพสายรุ้งนะคะ นี่นะคะ กระถางที่3กระถางที่4ดวงอัมพรจะมี2ต้นในกระถางนะคะดวงอัมพร นี่นะคะเอาไปไล่แดดเนาะ กระถางที่5แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะ นี่นะคะกระถางที่5กระถางที่6แม่จะเป็นดาวเหนือพ่อจะเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะดาวเหนือเพชรพลอยไพลินกระถางที่6เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5กระถางที่1จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะนี่ใบใหม่ ป้ายสวยๆเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเขาจะด่างกาบแบบนี้เนาะ นี่นะคะเทพสายรุ้งนะคะนี่ก็ด่าง กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นโพแก้วนะคะไม้กัดสีเนาะนี่เริ่มกัดสีแล้วนะคะโพแก้วนะคะ กระถางที่3กระถางที่4แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่5แม่เป็นโชคมงคลพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะนี่ล้นกระถาง4เนาะ นี่นะคะกระถางที่5กระถางที่6แม่จะเป็นธาตุบางแก้วพ่อจะเป็นศิลาหุ้มทองมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะเซตที่6กระถางที่1จะเป็นณเมืองจันทร์นะคะนี่เริ่มกัดสีแล้วเนาะเอาไปขึ้นกระถาง8ได้เลยนะคะนี่ คุ้มนะคะกระถางที่1ณเมืองจันทร์ ต้นแม่เขาสวยมาก กระถางที่2จะเป็นสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ล นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นพรนับพันนะคะบอนกาบแดงเนาะ นี่นะคะอัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยนะคะนี่ พรนับพันกระถางที่3กระถางที่4แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็น เดี๋ยวนะคะ เจ้าปอแก้วกับราชาวดีนะคะนี่ กระถางที่4กระถางที่5แม่จะเป็นกอเกตพ่อจะเป็นเทพอักษรานะคะนี่ กระถางที่4เฮ้ยกระถางที่5กระถางที่6แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะมี2ต้นในกระถาง นี่นะคะ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7จะเป็นตับเดือนนะคะแต่จะมีแค่4เดือนเนาะแล้วก็จะมีลูกไม้กับ ไม้มีชื่อ1กระถางนะคะ กระถางที่1เดือนมกราคมนะคะเอาไปอัพขึ้น6ได้เลยเนาะกระถางที่1มกราคม กระถางที่2กุมภาพันธ์นะคะนี่ตัวนี้ขึ้น8ได้เลย เริ่มกัดแล้วนะคะนี่ กระถางที่3จะเป็นเมษายนนะคะเมษายน กระถางที่4จะเป็นกันยายนนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะคุ้มมาก นี่นะคะ กระถางที่5จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวจะเป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะ กระถางที่6แม่จะเป็นปีศาจแดงพ่อจะเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะใบใหม่เนาะลุ้นเนาะ เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8จะเป็นตับจังหวัดนะคะ เซตที่8กระถางที่1จะเป็นชลบุรีนะคะมี3ต้นในกระถางเนาะ ตอนส่งปูก็จะเติมดินให้นะคะกระถางที่1ชลบุรี กระถางที่2จะเป็นหนองบัวลำพูนะคะหนองบัวลำพู กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นประจวบนะคะประจวบนี่ขึ้นกระถาง8 หรือ10ได้เลยเนาะถ้าไม่อยากอัพบ่อยนะคะนี่ ประจวบ กระถางที่4จะเป็นศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษ กระถางที่5จะเป็นพัทลุงนะคะพัทลุง โตมาใบสวยมาก ก้านและใบแข็งมากนะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะพัทลุง กระถางที่6จะเป็นอุดรนะคะอุดรมี2ต้นในกระถางนะคะนี่นะคะ ตอนส่งปูก็จะเติมดินให้นะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะเซตที่9กระถางที่1จะเป็น สยามพหุรงค์นะคะดูต้นแม่นะคะโตมาใบเขาจะใหญ่ แล้วก็จะคล้ายผีเสื้อนะคะใบเขาเนาะนี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นนารีบูรพานะคะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแม่เนาะเขาจะเรียกว่าใบพิการนะคะนี่ ป้ายนะคะ นารีบูรพากระถางที่2กระถางที่3จะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัว นี่นะคะเจ้าสัว กระถางที่4จะเป็นพญามนนะคะพญามนไซส์นี้ก็อัพขึ้น 6ขึ้น8ได้เลยเนาะนี่นะคะพญามน กระถางที่5แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็น เจ้าปอแก้วนะคะ สีดุดุออกน้ำตาลอย่างนี้นะคะกระถางที่5กระถางที่6แม่จะเป็นเทราปตีพ่อจะเป็นม่านชมพูมี3ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ3ต้นในกระถางเนาะ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะเซตที่10กระถางที่1จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะคะกัดสีสวยๆเลยนะคะเศรษฐีสุพรรณกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นนารีบูรพานะคะนี่ ป้ายนะคะนารีบูรพา กระถางที่3จะเป็นสร้อยสังวานนะคะตัวนี้จะเป็นไม้หน่อนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะสร้อยสังวานนะคะ กระถางที่4แม่จะเป็น ธาตุบางแก้วพ่อจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะแต่ได้มาในหน้านี้เนาะ นี่นะคะสวยนะคะ กระถางที่5ตัวนี้ก็ธาตุบางแก้วกับศิลาหุ้มทองนะคะคนละสีกันเลยเนาะนี่นะคะ พ่อแม่เดียวกันแต่คนละสีนะคะ กระถางที่6แม่จะเป็นลูกไม้ชมพูพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ กระดูกเขาจะเป็นจุดชมพูนะคะใบห่อเข้าเนาะ นี่นะคะเซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11นะคะกระถางที่1จะเป็นนพเก้านะคะนพเก้านี่ ด่างแบบนี้เลยนะคะนพเก้ากระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสยามพหุรงค์นะคะสยามพหุรงค์ โตมาเขาก็จะเหมือนจะด่างแบบนี้แทบทุกใบนะคะดูอย่างต้นแม่เขาเนาะ นี่นะคะสยามพหุรงค์กระถางที่3 กระถางที่ 4จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีนี่ป้ายสวยๆเลย กระถางที่ 4กระถางที่ 3มหาเศรษฐี กระถางที่ 4แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นพันดาวนะคะ นี่ กระถางที่ 5แม่จะเป็นโชคมงคลพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะเปลือกมาแบบนี้เนาะ กระถางที่ 6แม่จะเป็นลูกไม้แดงพ่อจะเป็นศิลาเพชรนะคะ นี่นะคะ เซตที่ 11นะคะเซตที่ 11เซตต่อไปเซตที่ 12นะคะกระถางที่ 1จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่นะคะเศรษฐีพันล้านกระถางที่ 1กระถางที่ 2จะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะ1ตะวันพันดาว กระถางที่ 2กระถางที่ 3จะเป็นเศรษฐีสุพรรณกัดสีแล้วนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่ กระถางที่ 4แม่จะเป็น คุณหญิงต้องตาจันใจพ่อจะเป็นม่านชมพูมี2ต้นในกระถางนะคะนี่ กระถางที่ 5แม่จะเป็นสิงหานครพ่อจะเป็นทับทิมทองนะคะ จะเป็นด่างเปรอะแบบนี้เนาะนี่นะคะกระถางที่ 5กระถางที่ 6แม่จะเป็นเทราปตีพ่อจะเป็นม่านชมพูนะคะ กระถางที่ 6เซตที่ 12นะคะเซตที่ 12สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ EP ที่ 83นะคะมาแบ่งปัน 12 เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่องของ YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ